ลุงป้อมเสียหายก็ฟ้องสิครับ จะรออยู่ทำไมล่ะครับ รออยู่ทำไม ถ้ามันปลอมนะครับ แต่พลังประชารัฐลุงป้อมจะกล้าฟ้องไหมล่ะผมว่าไม่กล้าหรอก ผมเอาหัวหมาเป็นประกันได้เลยนะครับไม่เชื่อก็ตัดหัวหมาได้เลยนะครับแต่ไม่ต้องมาตัดหัวกูนะ พี่น้องคิดว่าลุงป้อมหรือพลังประชารัฐจะกล้าฟ้องช่องเก้าหรือดนัยหรือเปล่า รายการดนัยเนี่ยกล้าไหม ฮะ คิดว่ากล้าไหมล่ะ นะครับแต่ผมว่าแกไม่กล้าหรอกนะนะครับและผมมองว่าเป็นเรื่องจริงส่วนตัวนะ แต่แต่ส่วนแต่แต่แม่งจริงไม่จริงไม่รู้อะ แต่กูเชื่อว่าเป็นเรื่องจริง นะและผมว่าคลิปชั้นสิบสี่ก็มีด้วย และผมเชื่อว่าพี่เสรีก็มีคลิปแต่ช่วงนี้ไม่รู้พี่เสรีแกหายหน้าหายตาไปไหนนะ ผมคิดถึงพี่เสรีอ่ะแกมาเปิดซะใหญ่โตอลังการเลยจะแฉชั้นสิบสี่ตอนนี้ไม่รู้พี่เสรีแก ไปไหนเนี่ย นะประกาศตามหาคนหายตอนนี้พี่เสรีไปอยู่ไหน อยากจะฝากครับด้วยความเคารพ น้องเดชาอยากจะฝากพี่เสรีช่วยแฉต่อครับ แฉเรื่องชั้นสิบสี่ครับไปเยี่ยมมาสองครั้งเจออะไรบ้างมีคลิปไหม นะก็คิดถึงพี่เสรีนะ ไปไหนครับตอนนี้รู้เงียบๆไปนะ นะครับยังไงฝากพี่เสรีเปิดให้เต็มที่นะครับ จัดการพวก นะใครก็แล้วแต่ที่ป่วยทิพย์น่ะ นะใคร จัดการเลยนะครับ ใครป่วยทิพย์นี่จัดการให้หนัก นะพี่เสรีไปไหนครับ น้องเดชาคิดถึงผมเองก็เคารพพี่เสรีนะแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ย เวลาผมเดือดร้อนก็เคยไปใช้บริการพี่เสรีจำได้ ตอนที่ผมโดนอดีตสสเต้มงคลกิจ นะข่มขู่ผมเนี่ยแล้วผมก็เอาคลิปเสียงเนี่ย ไปไปปล่อยที่สถานีโทรทัศน์ จำได้ไหมตอนนั้นนะ เต้มงคลกิจโทรศัพท์มาข่มขู่ผมใช้คลิปเสียงเนี่ยผมส่งให้ไทยรัฐ ออกข่าวคืนนั้นแหละครับมันถ้าจำไม่ได้เต้ข่มขู่ผมประมาณสองทุ่มหรือไงอะหลังจากนั้นประมาณสองทุ่มครึ่งไทยรัฐทีวี ออกรายการสดเลยครับ วันรุ่งขึ้นนี่เต้น้ำตาตกเลยครับ โยนป้ายทิ้งพร้อมจะลาออกจากสสจำได้ต่อมาก็ถูกดำเนินคดีจากกองปราบและสุดท้ายก็ศาลแขวง รู้สึกศาลแขวงนครเหนือแล้วไงพิพากษาจำคุกแล้วก็รอการลงโทษนะครับนะสสเต้ก็ยอมรับนะครับที่ข่มขู่ผมนั่นก็คลิปเสียงนะครับ ชัดเจนครับ นะเพราะฉะนั้นคลิปเสียงเนี่ยสามารถใช้ได้และคดีนั้นก็คือมีคลิปเสียงนะครับนะครับที่สสเต้นะตอนที่ผมโดนข่มขู่นะครับสสเต้บอกจะพาผมไปสามจังหวัดชายแดนใต้ และอาจจะไม่ได้กลับมาผมก็เลยโอ้โหเกิดอาการหวาดกลัว นะครับพี่เสรีพิสุทธิ์เนี่ยแกโทรมาเลยแบบน้องเดชาเดี๋ยวมายื่นคำร้องกับพี่เลยก็ไปไปยื่นคำร้อง ตอนนั้นแกเป็นประธานกรรมาธิการปปชเข้าดูใน YouTube ได้เลย ผมก็ไปใช้บริการพี่พี่แกบอกว่านะน้องใครรังแกน้องก็มาคือพี่เสรีเนี่ยเป็นคนจริงนะ แต่ตอนเนี้ย อ่าไม่รู้ว่าแกไปไหนนะก็อยากจะให้แกออกมาแฉต่อ นะครับฝากนะครับจุกรูสสเต้ตอนนี้ก็หายไปไหนแล้วไม่ได้เป็นสส นะครับนะนะ ก็คิดถึงอยู่นะทุกคนเนี่ย ผมว่ารักทุกคนเนี่ยอืมนะทุกคนผมรักหมด นะครับนะเพราะฉะนั้นก็เป็นไง นะครับก็เข้ามากดไลค์กดแชร์กันด้วยอ่าจุกรูนะ นะครับนี่ใครครับเนี่ย อ่าสามารถ ทีมโฆษกพรรคพลังประชารัฐไม่เชื่อว่าคลิปหลุดเป็นเสียงพลเอกประวิตรและอยากให้ไปถามคนปล่อยว่าเอามาจากไหน ใครแม่งจะบอกล่ะ นะลั่นทุกครั้งที่โดนกระทำไม่เคยออกมาตอบโต้พร้อมบอกว่าบ้านจันทร์ส่องหล้าน่าจะมีคลิปมากกว่านี้ผมเชื่อว่าตอนที่ทักษิณประชุมกับพรรคการเมืองแม่งยังมีหลายคลิป และผมได้ข่าวมาว่าจะปล่อยหลังจาก นายกอิงแถลงนโยบายนะครับจะปล่อยคลิปจันทร์ส่องหล้าได้ข่าวมานะ นะผมได้ข่าวลือมานะแม่งจะปล่อยไม่ปล่อยกูไม่รู้อะแต่กูก็รอรออยู่ รออยู่นะครับพี่เดรออยู่นะครับนะรอดูนะครับว่าจะอย่างไรต่อไป นะอืม งานนี้เนี่ยแม่งเล่นซะแบบอื แม่งเล่นลุงซะยับเลย นะครับนะยับเลย ยับเลยลุงงานเนี้ย นะแต่ทุกคนเนี่ยผมอ่านคอมเมนต์ส่วนใหญ่ก็สงสารลุงนะ โอ้โหโดนขนาดนี้เนี่ยแม่งยับเลยอัดถงอัดเสียงอะไรต่างผมอยากเป็นเบอร์หนึ่งเอ่อมึงจะให้กูออกจากหัวหน้าพรรคเหรออะไรต่างๆนะเอ่อใครเคยฟังกันบ้างนะ ความจริงมันก็มีคลิปเสียงมีอะไรอยู่นะ เดี๋ยวลองดูดูหาหาปล่อยๆสนุกสนานขึ้นเกงหน่อย มันเยอะนะอืม อยู่หลายที่หลายอะไรนะ นะครับอืม นะครับก็มีคนยอมรับแล้วเป็นเสียงเขานะ นะครับเหนื่อยนะอืม เออ อืมเสียงลุงไปไหนนะครับลุงตอนนี้หนักเลยโอ้ อ่า หนักเลยตอนนี้ โดนหนักเลยอืม นะครับ อืม ลองดูนะครับมีเสียงเสริงเนี่ยผมจะลองดูนะ อืม อืมเดี๋ยวดูนะครับโอ้โหยับเลยตอนนี้โดนเนี่ย นะแฉกันไปแฉกันมามึงแฉกูกูแฉมึงนะก็ดีครับประชาชนจะได้รู้ว่านักการเมืองเนี่ยมีคนดีบ้างหรือเปล่าและมีใครเป็นคนดีบ้างพี่น้องประชาชนคิดว่านักการเมืองในประเทศไทยนี่แม่งมีคนดีบ้างไหมเนี่ยกูก็ไม่รู้เหมือนกันนะ นะกูไม่รู้มันมีไหมคนดีอ่ะ โอ้ไม่รู้จะพูดอย่างไรเลย พี่น้องว่าไง อืม มันอะไรกันหนักหนาวะเนี่ย อืม นะหนักเลยตอนนี้นะตายโดนกัน ยับ โดนกันยับเลยอืม ไม่รู้จะว่ายังไงอ่ะ นะ ยับเลยลุงเริงตอนนี้ลำบากอ่ะมึงแฉกูกูแฉมึง ยับ อ่า อืมมีอะไรบ้างเนี่ยดูดิคลิปส่งคลิปเสียงอะไรมีอืมลองฟังนี้
จะทำงานให้กับ
อันนี้ก็ไม่ค่อยชัดเลยว่าเสียง นะนะครับเพราะนั้นงานนี้ก็ยับอ่ะ สงสารลุงพอเถอะครับอ่า อ่าป๋าชาญเป็นยังไงบ้างครับอ่านะครับคดีไอ้ นะครับเห็นมีนายกอะไรนายกเบี้ยวอะไรอ่ะเห็นมีข่าวถูกดำเนินดำเนินคดีจัดลงจัดเลี้ยงช่วยป๋าชาญเลือกตั้งคราวที่แล้วเนี่ยโดนกันยับเลยนะ นะการเมืองท้องถิ่นเนี่ยแม่ก็อ่านะ นะบ้านใหญ่ช่วยหาเสียงอ่าฝ่ายตรงข้ามแม่ก็เป็นไงคอยจับผิดอ่ามาจัดงานลงงานเลี้ยงอ่ะเห็นรู้สึกนายกเบี้ยวมั้งโดนไปด้วย นะยุคนี้ก็นะครับใครใครจะทำอะไรที่ผิดกฎหมายเนี่ยมันก็จะคู่กรณีแม่ก็เตรียมถ่ายคลิป นะเตรียมถ่ายคลิปนะ นะฮะอืมเหนื่อยกันนะแต่ละคนนะโดนกันไป ยับเยินนะเออนะครับ แล้วก็ใครเนี่ยครับหมอวรงค์แม่ก็ร้องใหญ่ตอนนี้ แม่งร้องกันทุกวันนะตอนนี้ตายหากันนะครับ และบอกนะครับแหล่งข่าวที่ผมได้รับทราบมานะครับ นะครับทุกคำร้องที่แม่งมีการร้องเรียนนะแม่งของแท้ทั้งนั้นนะของแท้ พยานหลักฐานแม่งแน่นนะเรื่องครอบงำพรรคเพื่อไทยแม่งก็แน่น นะมีคนก็ส่งหลักฐานให้ผมดูว่าพวกเรืองไกรพวกนักร้องทั้งหลายหลักฐานแม่งแน่นนะ นะครับแม่งแน่นเลยแสดงเห็นมันทีมงานมันเยอะทำการบ้านดีพยานหลักฐานแน่นเรื่องการครอบงำพรรคเพื่อไทยก็แน่น นะเรื่องจริยธรรมก็แน่น เรื่องจันทร์ส่องหล้าก็แน่นพยานหลักฐานแม่งแน่นเลยพวกนี้นี่มันทำงานเป็นทีมนะ ผมไม่รู้ว่าต้องใช้ทุนใช้ทีมเยอะไหม นะครับมืออาชีพครับเรื่องไกลอะไรพวกเนี้ย นะหลักฐานแม่งแน่นหมอวรงค์นี่ก็แน่นหลักฐานเนี่ย นะที่ผ่านมาแม่งก็เล่น นะนายกยิ่งลักษณ์ก็เรียบร้อยคดีจำนำข้าวนะครับ นะหมอวรงค์นี่ ไม่ธรรมดา เพียงแต่ว่าลงเลือกตั้งแล้วแม่งไม่มีใครเลือกแค่นั้นเนี่ยไม่เป็นไรฮะ ผมเคยไปรับโล่พร้อมกับหมอวรงค์แกก็เป็นคนโอเคนะใช้ได้นะ ไปที่สโมสรกองทัพบกอ่ะหมอวรงค์แกก็รับโล่คนดีผมก็ได้รับด้วย นะครับเนี่ยไปรับโล่รับอะไรแต่ผมก็ไม่ค่อยโชว์เรื่องโล่หรอกเพราะว่าผม ไม่ได้ให้ความสำคัญเรื่องหาเหวพวกนี้มันอยู่ที่การกระทำของเราทุกวันนี้ก็มานั่งเป็นปากเป็นเสียงให้กับประชาชนเนี่ย เนี่ยผมว่าการตรวจสอบทักษิณเนี่ยดีมากเลย ตรวจสอบเรื่องการครอบงำพรรค เพื่อไทยเพื่อจะส่งศาลรัฐธรรมนูญยุบพรรค นะครับนะนะครับนี่นะฮะ นะอย่าไปประเมินหมอวรงค์ต่ำนะลงเลือกตั้งไม่มีใครเลือกแกอาจจะไม่ได้เป็นสสแต่แกก็มีความสามารถในการตรวจสอบอันนี้เราต้องยอมรับนะ เนี่ยผมเมื่อกลับจากพิษโลกมาเขาบอกหมอหมอวรงค์นี่ก็มือปราบนะ เขาปราบนักการเมืองนายกจำนำข้าวมาแล้วล่วงไปแล้วอะ ไม่ธรรมดานะกระจบแพทยศาสตร์บัณฑิตนะ นะครับเรืองไกรนี่ก็นักบัญชีนัก ผู้ตรวจสอบนะเดี๋ยวดูประวัติหน่อย เดี๋ยวดูประวัตินะประวัตินายเรืองไกร อืมนะครับเดี๋ยวดูประวัตินะ นายเรืองไกรนี่นะเป็นอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์เป็นบุตรของคนนั้นคนนี้ไม่ต้องละนะครับ จบปริญญาตรีบัญชีจากรามคำแหงอ๋อ ปริญญาโท บัญชีจากธรรมศาสตร์ นะครับนี่นะ นะครับนี่ประวัตินะ เดี๋ยวดูในวิกิพีเดียเลย เป็นใครบ้าง นะครับอา อายุหกสิบสามปีนะครับนี่รุ่นพี่นะ นะครับเคยสังกัดพลังประชารัฐเคยเป็นสวนะครับอืมเราดูประวัติก็เป็นไงฮะ นะเรืองไกรเป็นที่รู้จักครั้งแรกของสังคมด้วยการปรากฏเป็นข่าวในปีสี่เก้าว่ากรมสรรพากรได้คืนเช็คให้แก่นายเรืองไกรแต่นายเรืองไกรไม่ได้ เอาไปขึ้น เพราะเป็นกรณีเปรียบเทียบกับกรณีที่ตระกูลชินวัตรและมา และดามาพงศ์ขายหุ้นกลุ่มบริษัทชินคอปได้ซึ่งในซึ่งนายเรืองไกรซื้อหุ้นบริษัททางด่วนกรุงเทพ ต่อจากบิดาในราคาสิบบาทจากราคาตลาดยี่สิบเอ็ดบาทต้องต้องเสียภาษี แต่กรณีของตระกูลชินวัตรและดามาพงศ์กลับไม่ต้องเสียภาษีนายเรืองไกรจึงได้ยื่นฟ้องร้องเรื่องเรื่อง การที่กรมสรรพากร กระทำการนี้ด้วยวิธีการสองมาตรฐานนี่ก็โอ้โหฟ้องกรมสรรพากรเลยนะ นะครับ จากกรณีจากกรณีนี้ทางฝ่ายพรรคไทยรักไทยและกลุ่มผู้สนับสนุนนายทักษิณได้กล่าวหาว่านายเรืองไกรมีความสนิทสนมกับคุณหญิงจารุวรรณ อดีตผู้ผู้ตรวจผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดิน ซึ่งฝ่ายที่สนับสนุนพันตำรวจโททักษิณถือว่าเป็นบุคคลที่อยู่ฝ่ายตรงกันข้าม หลังจากนั้นนายเรืองไกรได้ลงสมัครเลือกตั้งสวในนะครับกทมในวัน โดยได้หมายเลขสองสามตัวแต่ไม่ได้รับการเลือกตั้ง นายเรืองไกรได้รับการคัดเลือกให้เป็นสวแบบสรรหาเมื่อปีห้าหนึ่ง นะและอยู่ในกลุ่มสี่สิบสวนะครับนะหลังจากนั้นชื่อของนายเรืองไกรปรากฏเป็นข่าวอีกในเดือนพฤษภาได้ยื่นฟ้องร้องนายสมัคร นะชิมไปบ่นไปทางช่องสามผิดรัฐธรรมนูญมาตราสองร้อยหกสิบเจ็ดในเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อน และก็ปรากฏว่านายสมัครเนี่ยลูกน้องนายทักษิณก็เป็นไงพ้นจากตำแหน่งครับนี่ครับเห็นไหมเรียบร้อยเลยเรืองไกรไม่ธรรมดาเขามีความรู้ จบบัญชีจากรามคำแหง นะที่เดียวกับผมแล้วก็จบธรรมศาสตร์ด้วยต่อมาปีห้าสามนี่นี่ครับนี่นะครับสังปีห้าหนึ่ง นะครับสังหารไปแล้วสมัคร ปีห้าสามนายเรืองไกรที่เคยมีท่าทีว่าเป็นผู้ตรวจสอบทักษิณและพรรคพวกมาโดยตลอดกลับไปร่วมเสวนากับนปชนะครับโดยเริ่มจากการเสวนากลุ่มกรุงเทพห้าสิบนะครับปุ๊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 บและมาเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทยและในการเลือกตั้งเมื่อปีห้าเจ็ดเขาได้สมัครเลือกตั้งในระบบบัญชีรายบัญชีรายชื่อของพรรคเพื่อไทย ต่อมาก็มีการรัฐประหารปุ๊บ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 อ่ะเปลี่ยนไป ต่อมาปีหกหนึ่งสมัครเป็นอยู่พรรคไทยรักษาชาติอ่าก็ผ่านไปไปเรื่อยๆนะ เพราะฉะนั้น ประวัตินายเรืองไกรไม่ธรรมดาสมัครก็ล่วงไปแล้วอะ หลุดจากตำแหน่งอะ แค่ผัดกับข้าวสมัยก่อนโอ้ยผัดกับข้าวจะหลุดเรียบร้อยก็ผัดกับข้าวก็ไปแล้วเพราะฉะนั้น นายกอิงหรือทักษิณ ถ้าเรืองไกรเขาจะเล่นแสดงว่าหลักฐานแม่งต้องแน่น และผมเชื่อว่าองค์กรอิสระก็ต้องรับลูกและผมว่าอนาคตอิงก็ไม่น่ารอด ถ้าดูจากผลงานแล้วฝีไม้ลายมือในการเตรียมพยานหลักฐานและทีมที่ปรึกษาเขานะผมเชื่อว่าเรืองไกรแม่งเอาล่วงเพราะที่ผ่านมาแม่งเล่นสมัครล่วงไปแล้วแค่ผัดกับข้าวนะเพราะฉะนั้นของอิงเนี่ยแผลแม่งเยอะแยะเลยนะที่จะน่าเล่นอ่ะ โดยเฉพาะเรื่องการครอบงำพรรคเนี่ยผมว่าแม่งรอดยาก เพราะทักษิณเนี่ยเป็นคนพูดมากหลักฐานได้แม่งมัดหมดอ่ะ นะ Vision Thailand เอยอะไรต่างๆให้สัมภาษณ์สื่ออะไรต่างเนี่ยเพราะได้คำพูดของทักษิณเนี่ยแม่งจะทำให้ นะคุณหนูอิงเนี่ยจะไม่รอดแล้วผมดูแล้วแม่งไม่น่ารอด นะครับเชื่อฝีมือเรืองไกรเพราะขนาดสมัครแค่ผัดกับข้าวยังไม่รอดเลยและอิงจะรอดเลยแล้วก็อย่างทักษิณเนี่ยแม่งออกหน้าออกตาเยอะเลยอ่ะ ยิ่งไม่น่ารอดเลยยิ่งท้าทายยิ่งไม่รอดเลยนะครับผมดูแล้วไม่น่ารอดส่วน ส่วนใครครับหมอวรงค์เราไปดูประวัตินะอืมนะ นะครับ นายแพทย์วรงค์ ตรวจสอบยิ่งลักษณ์นะเดี๋ยวเราไปดูนะ เราไปดูหมอวรงค์นะ นะครับอ่า อืม ประวัติ เราไปดูประวัตินะ นะครับเกิดอ่าเกิดปีสองสี่เก้าแปด นะครับอืมไอ้ไม่ใช่เนี่ยคนละคนแล้วเนี่ยหายแม่งนะเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวกัน อืมไปใหญ่แล้วประวัติหมอวรงค์ อืมอ่าเดี๋ยวดูนะ นะครับเราไปดูนะเขาเป็นใครยังไงนะเขาเป็นสสประชาธิปัตย์ นะครับอืมนะครับนะไม่ธรรมดาประวัติเขานะ อ่าเดี๋ยวเราไปดูประวัติเขาหน่อย เออเป็นคนพิษโลก นะครับจบแพทย์จบอะไรต่างๆนะจบปริญญาโทจากอะไรต่างๆนะอืมเอ่อจบหลายอย่างนะดูผลงานครับ เนี่ยตรวจสอบการทำงานรัฐบาลยิ่งลักษณ์ นะครับนะนะครับในเรื่องนโยบายจำนำข้าว เป็นที่ยอมรับของฝ่ายค้านนะครับอืมนะ นะนี่นะครับไม่ธรรมดาผลงานก็มีอ่ะตรวจสอบจำนำข้าวจนร่วงอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหมอวรงค์สังหารยิ่งหมอวรงค์สังหารใครยิ่งลักษณ์นายกยิ่งลักษณ์ ส่วนเรืองไกรสังหารลูกน้องทักษิณอีกคนหนึ่งคือใคร นะสมัคร นะครับนะเออนะฮะแล้วคนที่สังหาร ลูกน้องทักษิณอีกคนหนึ่งเศรษฐาคือใครนะ อ่า ลูกน้องลุงป้อมสี่สิบสวนะครับสี่สิบสวหรือสี่สิบสี่อะไร เห็นนะมาแต่ละคนเนี่ยลุงป้อมก็มีผลงานเล่น นะครับนายกคนเก่าเรียบร้อยไปแล้วเศรษฐาล่วง นะครับเรืองไกรเล่นสมัครล่วง หมอวรงค์เล่นยิ่งลักษณ์ เนี่ยพวกนี้นอมินีทักษิณล่วงหมดเพราะฉะนั้นอิงจะเหลือผมว่าไม่เหลือแล้วผมว่าแผลเยอะกว่ากันเยอะ เพราะฉะนั้นมั่นใจเลยว่า เรียบร้อย ดูจากผลงานนะนี่กูพูดตรงไปตรงมานะ นะกูพูดตรงไปตรงมารายการผมเนี่ยตรงไปตรงมาเลยอะไรไม่ไม่ใช่เรื่องจริงนะมึงค้านเลย คนเหล่านี้ระดับมีฝีมือทั้งนั้นนะ แม่งไม่ใช่โนเนม ไม่ใช่วันวันไม่ที่ไม่ทำหาอะไรตัดข่าวแผ่นหนึ่งกระดาษแผ่นหนึ่งแล้วก็ไปยื่นไอ้พวกไอ้นักร้องกระจอกมีอยู่หลายคนอยู่ วันวันแม่งหิวแสงวันวันมีตัดข่าวแล้วก็ยืนถ่ายรูปไอ้ซองสีน้ำตาลเปิดไปเมี่ยงมีกระดาษแผ่นเดียวไอ้พวกนั้นพวกหิวแสงกระจอก อยู่ตาม ติ๊กต็อก ก็มีวันวันร้องแม่งทุกวันนะ จันทร์ถึงอาทิตย์น่ะ นะเออเสียค่ารถค่าอะไรนะเออพันสองพันแม่งก็ไปร้องไอ้นั่นพวกกระจอกแต่ถ้าระดับหมอวรงค์เนี่ยสังหารอ่ายิ่งลักษณ์นอมินีทักษิณไปแล้วเรียบร้อยติดคุกหนีคดีไปแล้ว นะครับ นะเรืองไกรก็เล่นนายกสมัครนอมินีทักษิณเรียบร้อย นะครับลูกน้องลุงป้อมก็มาเล่นเศรษฐาล่วง เพราะฉะนั้น นะครับแต่ละคนในฝีมือไม่ธรรมดา นะครับแล้วยังมีองค์กรอิสระซึ่งลุงป้อมแม่งเคยตั้งไว้ด้วย นะครับเพราะฉะนั้นก็ นะผมบอกได้เลยแม่งหนาวสั่น นะครับนะเพราะฉะนั้นก็ นะพวกระบอบทักษิณนี่ก็ต้องกลัวคนพวกนี้แม่งไม่ธรรมดาหรอกนี่กูพูดตรงไปตรงมานะ นะไอ้พวกที่เชียร์รัฐบาลก็เรื่องของเองไปนะแต่ว่าสิ่งที่กูพูดเนี่ยแม่งของแท้เรื่องจริง นะนะครับใครดูเนี่ยเดี๋ยวแม่งไม่รอดหรอกหลักฐานเนี่ย และบางคนบอกเรืองไกรร้องไร้สาระหมอวรงค์ไร้สาระไร้สาระอะไรอ่ะเขาร้องเรื่องการครอบงำพรรคหลักฐานแม่งเต็มไปหมดอ่ะ นะและแม่งไม่ใช่ครอบงำนะแม่งครอบครองเลย ครอบงำแค่ชี้นำ ควรทำแบบนั้นแบบนี้ครอบครองแม่งเข้าไปยึดเลยอ่ะ นะเข้าไปยึดเลยครับ คำว่าครอบครองคุณทักษิณก็บอกแล้วเขาครอบครองเลยอ่ะ แม่งยิ่งกว่าครอบงำครอบงำแค่แค่ครอบงำทางความคิด ชี้นำควรทำนู่นทำนี่แต่ครอบครองนี่เข้าไปยึดเลยเช่นรัสเซียยึดยูเครน เป็นต้นยกตัวอย่างเพราะฉะนั้นแม่งหนัก นะแล้วก็นโยบายรัฐบาลต่างๆนี่แม่งก็เป็นนโยบายที่มาจากใครทักษิณซึ่งเป็นบุคคลนอกพรรคเพราะฉะนั้นกรณีที่หมอมาลงไปร้องเนี่ยแม่งไม่ใช่เรื่องเลอะเทอะนะแม่งเลือกเอาตายนะครับ เอาตุยเลยนะตุยเลยอ่ะ นะครับ เพราะฉะนั้นเป็นไง ไม่ว่าเขาจะร้องด้วยจิตใจบริสุทธิ์ หรือจะร้องเพราะรับตังค์มานะแต่ผมเชื่อพยานหลักฐานแม่งแน่นและผมเชื่อว่าสุดท้ายแม่งร่วง นะ ไม่รอดเพราะหลักฐานนั้นมันชัดเพราะศาลรัฐธรรมนูญนโยบายเขาดูอะไรวินยูชนพี่น้องประชาชนมองว่าใครเป็นนายกครับ นะครับเขาก็มองว่าทักษิณเป็นนายกนโยบายเขามองว่าอะไรทักษิณทุกสิ่งทุกอย่างทักษิณหมดเพราะนั้นความเสี่ยง ในการที่นายกอิงจะล่วงเนี่ยแม่งเยอะ นะครับเยอะเลยนี่นี่นี่กูพูดตรงไปตรงมาเลยเพราะฉะนั้นไอ้พวกเชียร์เพื่อไทยเนี่ยแม่งก็เป็นไงดิ้นกัน นะหยงเหยงหยงเหยงอ่ะ นี่กูพูดตรงนะอะไรไม่ตรงบอกนะอย่าไปบอกเขาไร้สาระ นะครับนะไร้สาระคือการใส่ชุดขาวในฐานะนายกแล้วก็ทำแบบนี้เขาเรียกว่าไร้สาระ เนี่ยทำ mini heart เนี่ยมันไม่เหมาะสม นะจนเขาบอกว่าทำไม่ได้นะคะเอามือลงเลยนะครับนะก็แสดงเห็นว่าพฤติกรรมไม่เหมาะสม นะครับเพราะนั้นก็เสี่ยงครอบงำเนี่ยหนักเลย นะแล้วยังไม่รวมถึงเรื่องว่าลาออกจากกรรมการช้ายังจัดการห้างหุ้นส่วนบริษัทอีกโอ้โหหนักครับ เต็มไปหมดไหนจะอะไรสนามกอล์ฟเอาพายอะไรอีกโอ้โหแม่งข้อกล่าวหานี่แม่งยาวเหยียดสิบกว่าข้อหาแล้วและใครดูหลังจากแถลงนโยบายที่ผมทราบมานะ มาอีกบาน จุกรูกฐินผ้าป่ามาอีกบาน นะจองกฐินจองผ้าป่ากันอีกเยอะ ถวายสังฆทานกันอีกเยอะ แหล่งข่าวที่พี่เดพูดน่ะผมเนี่ยไม่ใช่พวกนักวิชาการด็อกเตอร์นะแต่ผมเนี่ยได้มีโอกาสได้นั่ง กินเหล้ากินไวน์กับพวกนักการเมืองอ่ะ นะครับหลายคนเนี่ยเขาบอกว่าพี่เดเดี๋ยวพอแถลงนโยบายเนี่ยเดี๋ยวแม่งมาเยอะ นะผมว่าคำร้องเนี่ยตอนนี้แม่งสิบยี่สิบอ่ะแม่งไม่รู้เป็นร้อยหรือเปล่า ผมว่าแม่งก็ไม่ไม่รู้ยังไงอ่ะ นะมันมัน ไปยากอ่ะ แล้วรัฐบาลทุก ทุกวันนี้นะโอ้โหแม่งเสี่ยงอ่ะ ผมดูแม่งเสี่ยงกันนะไอ้คนที่มารวมกันในอุดมการณ์แม่งก็ไม่ใช่พวกเดียวกันเลยอะ เสื้อแดงมารวมกับเสื้อเหลืองเสื้อหลากสีเสื้อฟ้าแม่งผสมกันเลยอะนะยิ่งกว่ารัฐบาลสายรุ้งเนี่ย นะเพราะฉะนั้นเนี่ยอุดมการณ์ไม่มีมีแต่ว่าเออกรมนี้กูดูแลนะผลประโยชน์กูนะอย่ามายุ่งนะเออถ้ามึงจะเอาแบบนี้มึงก็ต้องเอาแบบนั้นมาก็ต่อรองกันไปอะ กัญชาก็ต้องกลับนะก็ต้องกัญชาเสรีนะ เอ่อบ่อนการพนันเป็นของกูนะเดี๋ยวกูจะตั้งคาสิโนแล้ว ลงทุนสักห้าหกแสนล้านมารวยกันชิบหายอ่ะคนรวยเนี่ยคือใครครับนายทุน เงินเข้าประเทศคนมาเขย่าไฮโลในประเทศเรา คนที่รวยคือนายทุนประเทศได้ประโยชน์แล้วน้อย ไม่ค่อยได้ประโยชน์นะครับคนที่แม่งเจ้าของบ่อนเจ้าของซ่องรวย เพราะแม่งเปิดการพนันเสรีเจ้าของบ่อนแม่งก็รวยถามว่าประเทศไทยได้หาแล้วก็มีคนเข้าประเทศมาแต่เงินทั้งหมดแม่งก็อยู่ในบ่อน ก็เรียกซะสวยหรูเลยนะ สถานบันเทิงครบวงจรแม่มึงพูด มึงพูดไปเลยว่าบ่อนคาสิโนครบวงจร มึงเรียกซะโก้เลย Entertainment Complex ไอชิบหาย เรื่องหลักก็คือบ่อน นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยลงทุนกันหลายแสนล้านนะถามว่ามีการลงทุนในประเทศนะมีนะมีเงินเข้าประเทศนะมี แล้วเงินไปอยู่ไหนอ่ะก็อยู่กับเจ้าสัวไง อยู่กับนักการเมืองแม่ก็ถือหุ้นไปก็รวยรับไปดิเล่นการพนันกันสบาย แย่งลูกค้าจากหมาเก๊าจากฮ่องกงจากสิงคโปร์จากเขมรหมด คนก็มาเล่น นะเศรษฐีเจ้าสัวเมืองไทยแม่งก็รวยไปรวยแล้วมีห้าแสนล้านแม่งก็เพิ่มไป เงินแจกอีกคนละหมื่นก็ไปหกแสนล้านคาสิโนสามแสนล้านแม่งก็มีเป็นล้านล้านแต่ถามว่าเงินแม่งมาอยู่กับคนจนนะไม่มี คนจนก็เป็นไง ก็ทำความสะอาดไงแม่บ้าน นะทำความสะอาดอ่าบ่อนการพนันอีกคนก็เป็นรปภอีกคนหนึ่งล้างจาน นะเออเช็ดโต๊ะอะไรเงี้ยเนี่ย คนไทยแม่งจะได้เงินอยู่แค่นั้นเศษเงิน นะครับนอกนั้นก็เป็นไงชาวต่างชาติบ้างชาตินั้นชาตินี้ชาติหมาบ้างมารวมกันประเทศเราคือสุดท้ายเงินเข้าประเทศแต่เงินไปอยู่กับใครอ่ะ อยู่กับเจ้าสัวคนไทยส่วนใหญ่ก็ไหมจนเหมือนเดิมค้าขายก็แข่งเขาไม่ได้ สินค้าจีนก็ไปไงแน่นเลยคนจีนเขาก็ต้นทุนต่ำกว่าทำมาหากินอ่าเก่งกว่าเราเราก็สู้เขาไม่ได้ นะขายก็กงก็แกงก็พม่าก็เก่งกว่าเรา โรงงานพม่าก็เต็มไปหมดแล้ว ช่างก่อสร้างก็ของเขมร นะครับ นะแล้วก็แถวเยาวราชแถวห้วยขวางก็คนจีนก็มาทำก็เก่งกว่าเราอะ เราแม่งสู้อะไรเขาไม่ได้ตอนนี้ก็เป็นไงเหลืออย่างเดียวอาชีพขอทานแม่งก็แย่งเราเนี่ยผมไม่รู้ต่างชาติแย่งอาชีพขอทานเราหรือเปล่าอันนี้สิ่งที่พี่เดย์พูดเนี่ยแม่งเรื่องจริงนะ นะนะครับมันเรื่องจริงอะสู้อะไรเขาไม่ได้ นะครับ